สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot เก้าเก้า วันนี้เราจะมาคุยกันในแรนดอมที่ว่า ตอนนี้หัวใจเขาร้อนรนเพราะกลัวความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวของคุณมาก คุณเป็นเช่นไรทำไมถึงทำให้เขาหรือใครหรือเธอคนนั้นร้อนรน ขอดูพลังงานของคุณ เลยค่ะ ขอให้ไพ่เด็กนี้ช่วยสื่อช่วยบอกความเป็นตัวคุณออกมาเลย คุณเป็นเช่นไร เกิดอะไรขึ้น คุณกับใครคนนั้น คุณกับคนคนนั้น หรือคุณกับคู่กรณีคนนั้น เป็นเช่นไรคะ มา ช่วยสื่อช่วยบอกพลังงานด้วยค่ะ ขอดูความเป็นคุณก่อนเลยค่ะ มา คุณเป็นชาวธาตุไฟ คุณนิ่งไง ความเด็ดขาดของคุณไพ่ใบแรก คุณนิ่งมาก คุณให้ความสำคัญกับเรื่องงาน ตอนนี้ เวลานี้ โอ้ คุณให้ความสำคัญกับเพื่อนคุณ คุณให้ความสำคัญกับชีวิตของคุณมากๆ คุณค่อนข้างไปปาร์ตี้ อืม คุณไม่โฟกัสใคร ตอนนี้คุณโฟกัสตัวเอง แปดถ้วย คุณเลือกที่จะหันหลังให้กับทุกคนที่พยายามจะเข้าหาคุณเลย คุณไม่ได้มีคนเข้าหาแค่คนสองคนนะคะ แค่ตามหน้า ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย โอ้ ใช้คำว่าหลายคนแล้วกันค่ะ คุณเสน่ห์แรงนะ คุณค่อนข้างดูดีมากตอนนี้ ออร่าจับ หุ่นดี คุณเป็นชาวราศีกรกฎได้ งานของคุณเกี่ยวกับการเดินทาง ยานยนต์ เครื่องบิน เรือสำราญ หรือรับราชการสาย ทหารเรือ ทหารอากาศ ทหารบก ตำรวจ ลุยๆ ได้หมด คุณเป็นชาวราศีพฤษภ บางท่านก็กำลังอยู่กับการศึกษาใฝ่เรียน เรียนต่อ บางคนก็ไปเรียนต่อ แล้วก็ไปเรียนในสายที่คุณให้ความสนใจ ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะเพิ่มความรู้ให้คุณ พลังงานนะคะ เหมือนคุณเอาเวลาไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณน่ะ โดยที่ไม่สนใจใครคนนั้นเลย โอ้ คุณนิ่งมาก ไพ่ความนิ่งของคุณขึ้นระดับนี้เลย โอ้ ไม่แปลกอะค่ะ คุณมองว่าเวลาทุกวินาทีของคุณมีค่า คุณอาจจะเคยให้เวลาคนคนนี้มาแล้ว แต่คนคนนี้ก็อาจจะทำอะไรที่มันเป็นการทำร้ายจิตใจคุณซ้ำไปซ้ำมา คุณก็เลยเลือกที่จะไม่แคร์ คุณไปข้างหน้า คุณมองตรง คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คุณลุย คุณลุยในเรื่องของงานที่คุณตั้งใจอยากจะทำ ช่วงนี้คุณค่อนข้างเดินทาง ขับรถขับลาระวังนะคะ ช่วงนี้ฝนตก คุณเป็นคนวันพุธได้ บางท่านก็ ช่วงนี้ค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องรูปร่างหน้าตาตัวเองมาก บางคนก็ไปทำสวยทำหล่อเพิ่มได้ พลังงาน The Magician ใบเนี่ย คุณเป็นคนมีครบ คุณเป็นคนมีมีความครบ เป็นคน ขออภัยค่ะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานในด้าน ในทุกๆธาตุรวมอยู่ที่ตัวคุณคนเดียว พุธกลางวันกลางคืนได้หมด เฉลียวฉลาดสติปัญญาดี คุณมีเซนส์นะ เซนส์คุณเป๊ะ สังหรณ์อะไรรู้สึกอะไร เป็นอย่างที่คุณคิดนั่นแหละค่ะ มันจะเกิดขึ้นจริงเสมอถูกไหม ฉะนั้นคุณจะพยายามโฟกัสแค่เรื่องดีๆ เพราะคุณรู้ไงว่าคุณคิดอะไรแล้วผลมันจะต้องออกมาแบบนั้น คุณเป็น feel นักพยากรณ์ได้นะคะ ถ้าคุณสนใจนะ คุณเป็นคน ไพ่คุณขึ้นในลักษณะของคนที่มีความชัดเจนในชีวิตเด็ดขาดเป็นผู้เอ่อเป็นผู้นำพูดคำไหนคำนั้น ตัดสินใจอะไรแล้วไม่เปลี่ยนใจ feel กษัตริย์อะค่ะ ตัดแล้วไม่คืนคำ ไม่แปลกไพ่ของความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวขึ้นในตัวคุณเยอะ คุณเป็น feel นักสู้ แสดงว่าคนที่อึดอัดเพราะคุณนิ่ง เพราะคุณเด็ดเดี่ยวเนี่ย เป็นคนที่คุณเคยให้โอกาสมาหลายครั้งหลายหนหลายปีดีดัก พลังงานเจ็ดไม้ในตัวคุณ มันถึงจุดมันมี limit <coughs> ขออภัยนะคะ คุณเคยให้โอกาสคนคนนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว บางคนก็หลายปี บางคนก็สิบปีค่ะ ลากกันมา เป็น feel ของคนที่มีประเด็นกันหลายหน เป็น feel ของคนที่ตัดกันไม่ขาด แต่ยังรู้สึกผูกพันกันนะ ถามว่าคุณแคร์มากมายไหม ไม่ค่ะ คุณไม่ได้แคร์อะไรมากมาย สิ่งเดียวที่คุณแคร์ตอนนี้คือตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่เดินออกมาจากคนคนนี้ด้วยซ้ำ <coughs> ขออภัยนะคะ หลังจากที่คุณให้โอกาสคนคนนี้มาเยอะแล้ว หลังจากที่คุณพยายามที่จะปรับจูนกับคนคนนี้มามากมายหลายครั้งหลายหนแล้ว แต่คนคนนี้ก็เลือกที่จะทำกับคุณในรูปแบบเดิมๆ ไม่แคร์ความรู้สึกคุณ ไม่ใส่ใจคุณ ไม่สนใจคุณ ไม่ว่าชีวิตคุณจะเจอปัญหามากน้อยแค่ไหน คุณก็ต้องรับมือ คุณก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเองตลอดเวลา ตลอดเวลาที่มีกันและกัน คุณจะต้องเป็นคนที่คอยเข้าหา คอยใส่ใจ คอยเอาใจคนคนนี้ในทุกๆเรื่อง เพราะคุณรักคนคนนี้ อันนี้คือในอดีต คุณเป็นคนที่รักพลังงานขึ้นสามถ้วย คุณน่าจะรักคนคนนี้มาก มากกว่ารักตัวเองด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่คุณทำไปในอดีตอ่ะ คนคนนี้ไม่เห็นค่า คนคนนี้ไม่เห็นค่า แล้วก็ คุณมีจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณจะพอกับคนคนนี้และคุณเลยเลือกที่จะเดินออกมาขึ้นไพ่แปดถ้วย คุณเป็นคนเดินออกมาเอง ตอนนี้คุณก็โฟกัสกับสิ่งที่คุณตั้งใจ อนาคตเป้าหมาย การเรียนงานที่คุณอยากจะสำเร็จ พลังงานต่อให้มันจะยาก ต่อให้มันจะเหนื่อย คุณไม่ท้อ คุณไม่กลัว คุณมี Chariot คุณมีคุณมีความเก่งในในในการเป็นคนที่แบบขาลุย แล้วคุณก็มีความรู้ คุณใฝ่รู้ บางท่านก็เลือกเรียนต่อ ช่วงนี้บางท่านก็ต่อปโทปเอกได้หมดนะคะ อยู่ที่ความสามารถของคุณนะ ขอดูพลังงานไพ่คนคนนั้นเลย ขอดูไพ่ของคนคนนั้นด้วยค่ะ คุณไม่ไปเสียเวลากับคนคนนี้แล้วอะไม่ว่าคนคนนี้จะพยายามสื่อหรือทำอะไร คุณให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองมากกว่า เพราะคุณเคยให้โอกาสคนคนนี้หลายครั้งแล้ว คนคนนี้เลยร้อนรน เป็นคนวันพฤหัส คุณกับคนคนนี้เจอกันไม่บังเอิญ เป็นเรื่องของโชคชะตา โชคชะตาดึงพวกคุณมาเจอกัน แล้วก็ดึงให้พวกคุณต้องจาก ต้องแยกกัน แต่มีเปอร์เซ็นต์ว่าพวกคุณจะได้วนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้เป็นนักธุรกิจ เป็นคนมีธุรกิจส่วนตัว เป็นคนมีฐานะดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ขึ้น Queen of Diamond เป็นคนมีฐานะ Page of Diamond เป็นคนฉลาด เป็นคนหัวการค้า เป็น feel พ่อค้าแม่ค้าได้นะ เป็นนักธุรกิจอะค่ะ ใช้คำนี้แล้วกัน หัวดี คนคนนี้รักคุณ คนคนนี้ยังมีคุณในใจ คนคนนี้ทำสายเกี่ยวกับร้านอาหารได้ คอนโด ให้เช่า บ้านเช่า ห้องเช่า มีหมด บางทีอาจจะมีทุกอย่างที่ผู้อ่านไพ่พูดมา เป็นคนที่มีเส้นเงินหลายหลายเส้น คนคนนี้ยังรู้สึกรักคุณอยู่ ยังรักคุณอยู่ เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนไม่ยอมใคร โดยเฉพาะเรื่องความรัก คู่ คนที่จะเป็นคู่คนประเภทนี้จะต้องเอาใจ คู่ต้องยอมเขาหรือเธอเสมอ ต่อให้เขาหรือเธอจะผิด เป็นคนไม่หวาน เป็นคนสู้ชีวิตมา ประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง ทุกอย่างที่คนคนนี้มีนะเวลานี้คือ เขาหรือเธอสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง ถือว่าเป็นคนเก่ง ถ้าในเรื่องของการสู้ชีวิตไม่ต่างอะไรจากคุณเลย คุณก็สู้ชีวิต เป็นคนวันจันทร์ เป็นคนมีเสน่ห์ เสน่ห์แรง เซนส์แรง คุณมี The Magician ทางนี้มี The High Priestess คนคนนี้น่าจะทำในสายเกี่ยวกับวงการแฟชั่น ความงามทุกรูปแบบได้หมด มีหลายสาขาอะไรอย่างนี้ ร้านสปา ร้านนวด ร้านเสริมสวยได้ <coughs> เป็นคนเสน่ห์แรงมากๆ พลังงาน The High Priestess เป็นคนในเงามืด Ten of Cups เป็นไปได้ว่าคนคนนี้ไม่โสด คุณไป คุณไปเจอคนไม่โสด คุณถูกดึงให้ไปอยู่ในพลังงานรักซ้อนหรือเปล่าคะ หรือคุณไปซ้อนคนที่เขาไม่โสดอยู่แล้ว ไม่งงนะคะ โอ้โห หนึ่งถ้วย สองถ้วย คนคนนี้รักคุณมากนะ มีทั้งหนึ่งถ้วย มีทั้งสองถ้วย ค่อนข้างจะแคร์คุณมากนะ เวลานี้ที่เราเปิดไพ่ แคร์ในตอนที่ไม่มีแล้วอะ ยิ่งคุณเป็นอย่างเงี้ย คนคนนี้ยิ่งรักคุณมากกว่าเดิม ชัดเจน รับราชการได้ <coughs> สายทหารตำรวจวิศวกรได้ เป็นคนหน้านิ่ง เป็นคนไม่หวาน เป็นคนปากกับใจไม่ตรงกัน เป็นคนที่รักแต่เลือกที่จะไม่แสดงออก แล้วก็จะมาบอกรัก จะมารู้สึกอะไรอาวรณ์ในตอนที่ไม่มีสถานะต่อกันแล้ว คุณเดินออกมาจากชีวิตคนคนนี้แล้ว สักระยะหนึ่ง ผู้อ่านไพ่มองว่าน่าจะหลักปีนะคะ บางท่านก็อาจจะหลายปีละ ด้วยความที่คุณเหนื่อยอ่ะ คุณเหนื่อยมาเยอะกับคนคนนี้ คุณทุ่มเท คุณเป็นฟีลของคนที่รักแล้วให้ทั้งหมด รักมากกว่ารักตัวเองด้วยบางทีอ่ะ มันทำให้พลังงานของคนคนนี้เคยตัว แล้วด้วยความที่คนคนนี้มีพลังงานของความมีอีโก้ เอาแต่ใจเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกคนต้องฟังตัวเอง ทุกคนต้องยอมตัวเอง ฉันถูกหมด ทุกคนต้องเข้าหา แล้ว แล้วตลอดเวลาที่ ที่คบกัน ที่มีสถานะคุณก็ทำอย่างนี้ จนคนคนนี้เคยตัว ไม่ใช่ความผิดคุณนะคะ เพียงแต่ว่าคนคนนี้เคยตัว ก่อนหน้าที่จะคบคุณ คนคนนี้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ฉันต้องเป็นจุดศูนย์กลางของโลกอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเราอะ ในเมื่อมันใส่เต็มไปแล้ว มัน มันไม่ได้รับการตอบแทนกลับ มันไม่ได้รับการเทคแคร์ใส่ใจอะ มันก็ความรู้สึกของคุณมันก็ถดถอย มันก็เริ่มเหนื่อย เริ่มท้อ คุณเลยหันหลังเดินออกมาจากคนคนนี้เลย โดยที่คุณหักดิบตัวเองเลยนะ คุณทรมาน กว่าคุณจะฮีลใจตัวเองได้ กว่าคุณจะฟื้น กว่าความรู้สึกคุณมันจะดีขึ้น คุณต้องแกร่งเบอร์ไหนอ่ะ คุณเป็น The Chariot อ่ะ คุณเป็นฟีลนักสู้ คุณเป็นคนที่อึดมาก อึดทุกเรื่อง ความรักนี่คุณก็อึด เวลารักคุณก็ใส่เต็ม เวลาเจ็บคุณก็เจ็บหนัก แต่เวลาจบคุณก็จบสนิทจริงๆ คุณเป็นคนที่ไม่มีตรงกลาง ไม่มีตรงกลาง คุณจะเป็นคนที่ทำอะไรที่ใส่เต็มสุดๆ ในทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ให้ทั้งใจ ให้ทุกอย่าง แคร์มากกว่าแคร์ตัวเองด้วยซ้ำ บาง บางมุม บางครั้ง บางอย่าง ทุ่มสุดตัว เวลาเจ็บคุณก็เลยเจ็บมาก ถามว่าณเวลานี้คุณลืมไหม ผู้อ่านไพ่มองว่าคุณยังมีคนคนนี้อยู่ในใจนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้โฟกัส คุณก็เลือกที่จะเก็บไว้ในใจเฉยๆอะ มีก็คือมีแค่นั้น แต่คุณก็ไปข้างหน้า คุณเลือก คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเดินไปข้างหน้า คุณก็ต้องไปข้างหน้า ก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม ทำอะไรทำให้สุด คุณเป็นคนจริงไง ก่อนหน้านี้คนคนนี้อาจจะคิดว่าคุณไม่อาจจะตัดเขาหรือเธอได้ คุณน่าจะจบไม่ได้ เพราะว่าตลอดเวลาที่คบกันคุณ คุณแคร์คนคนนี้มาก ถูกต้องค่ะ ณ เวลานั้นใช่ แต่คนคนนี้ยังรู้จักคุณไม่ดีพอ คิดคนคนนี้คิดว่ารู้จักคุณดีพอแล้ว มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าควรจะพอกับคนคนนี้แล้ว คนคนนี้น่าจะเอาเปรียบคุณมามาก ยิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ คนคนนี้น่าจะเป็นฝ่ายที่รับ รับจากคุณอย่างเดียว คุณก็ให้ คุณเป็นคนให้ ให้ ให้อย่างเดียว คนคนนี้ไม่เคยตอบแทนคุณคืนมาเลย ซึ่งจุดนั้นแหละค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าควรจะพอแล้ว ในเมื่อเราทุ่มเทขนาดนี้ ใน ในเมื่อเราให้ทุกอย่างเท่าที่คนคนหนึ่งจะให้ได้ขนาดนี้ คนคนนั้นยังไม่เห็นคุณค่าของเรา งั้นเราควรจะหันกลับมารักตัวเองดีกว่า เหมือนสติคุณกลับมา คุณมี The Hierophant คุณเป็นคนดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องคุณอยู่ คุณน่าจะชอบ สวดมนต์ไหว้พระปกติเลย ดูจากหน้าไพ่แล้วคุณเป็นคนใฝ่ดี จิตใจดี ไพ่ Hierophant คือไพ่ที่บอกว่าใครคนนั้นเป็นคนดี เป็นไพ่ใบเดียวในสำรับเลยค่ะ ที่บอกว่าคุณเป็นคนดีแล้วคุณได้ ขึ้นในพื้น พื้นดวงคุณ ข้างบนท่านรู้ว่าคุณเป็นคนดีมาก ฉะนั้นคนที่จะมาเป็นคู่ของคุณก็ต้องเป็นคนที่มีบารมีเทียบเท่ากับคุณสิ คนคนนี้ไม่เห็นค่าคุณในอดีต ในวันที่มีคุณมองข้ามคุณเลย ไม่แคร์คุณด้วย บางทีก็ทำอะไรที่ทำร้ายความรู้สึกคุณหลาย ๆ ครั้ง แต่คุณก็ปล่อยผ่าน คุณก็ให้อภัย คุณก็ไม่ใส่ใจ เพราะคุณรัก แต่มันซ้ำๆ มันทำ คุณโดนกระทำซ้ำๆ ทั้งในเรื่องของความรู้สึก ทั้งในเรื่องของคำพูด ทั้งในเรื่องของอะไรต่างๆ นานา ที่ ที่จะทำให้คุณเสียใจอ่ะ คนคนนี้ทำหมดเลย ณ เวลานี้คุณถึงตัดจริง จบ จบจริง คำว่าตัดของคุณ คุณเลือกที่จะไม่พูด คนคนนี้เคยทำแบบ แบบไหนกับคุณไว้ในอดีต ตอนนี้คุณทำ คุณทำคืนกลับหมดเลย เหมือนตอนนี้คนคนนี้สะอึกนะคะ ค่อนข้างสะอึก ช่วงนี้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ แบบว่า ไม่แสดงออกอะไรใดๆ แต่ยังยังภาวนาแล้วก็ยังรอเวลา รอจังหวะที่จะอยากจะให้มีปาฏิหาริย์ในเรื่องของการได้เจอเจอคุณ คุณบล็อกคนคนนี้ทุกช่องทาง แม้กระทั่ง feel เจอกันแบบตัวเป็นๆคุณก็ไม่เจอ สายงานพวกคุณน่าจะคนละคนละรูปแบบกันเลย คือสังคมอาจจะไม่มีทางที่ที่จะได้เจอกัน พวกคุณอาจจะอยู่กันคนละที่คนละประเทศอย่างนี้ก็เป็นไปได้ คนคนนี้ยังเฝ้าภาวนา อยากจะมีโอกาสสักครั้งได้เจอคุณ อยากรู้ว่าคุณเป็นอย่างไรด้วยนะ คุณน่าจะแม้กระทั่งโซเชียลอ่ะ คุณก็ปิด ปิดการติดต่อทุกช่องทางที่จะสื่อกับคนคนนี้เลย คนคนนี้ค่อนข้าง ทุกข์ใจใช้คำนี้ได้นะคะ ด้วยความที่คุณไม่เคยเป็นแบบนี้ คุณไม่เคย คุณไม่เคยเด็ดขาดมากเท่าครั้งนี้ คนคนนี้เคยได้ใจ เคยชะล่าใจว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรกับคุณอ่ะ คุณก็ต้อง เดี๋ยวมาง้อคุณหน่อย เดี๋ยวคุณก็ใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ย คือคิด คิดเข้าข้างตัวเองอ่ะ เพราะคนคนนี้เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนที่ชอบให้คนอื่นมาพะเนาพะนอมาเอาใจ มาโอ๋ มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ถูกหลักนะ ความรักมันจะต้องให้และรับเท่าๆกัน แต่คนคนนี้เห็นแก่ตัว ใช้คำว่าเห็นแก่ตัวได้เลย ตรงเลยค่ะ ไม่ต้องอ้อมเลย พลังงาน พวกคุณมีความเป็นคู่กันสูงนะ เอาจริงๆ ในอดีตพวกคุณอาจจะคบกันมาระยะยาว บางเคสก็เป็นคู่กันเลย จะ จะมีพิธีไม่มีพิธีไม่สำคัญ แต่ว่าบางท่านก็เหมือนกับว่าเป็น feel คนที่มี มีเวลาในชีวิตของกันและกันมายาวนาน เป็นแฟนกันนานอย่างเงี้ย นานจนมันเกิดความผูกพัน จนคนคนนี้มีความรู้สึกว่ายังไงคุณก็ไม่มีทางที่จะลืมเขาหรือเธอได้ แต่คิดผิด รู้จักคุณน้อยไป ยังรู้จักคุณ ยังไม่เห็นคุณในด้านของความเด็ดขาด เพราะคุณมี Chariot ไง คุณเป็น feel นักสู้ คุณเป็นคนที่ถ้าได้โฟกัส ได้ตัดสินใจแหละ คุณไปของจริงเลยนะ คุณไม่แคร์ คุณไม่เอาอะไรเลย คุณขอแค่ให้ชีวิตตัวเองมีอิสระ ตอนนี้เวลานี้ที่คุณไม่ใส่ใจ ไม่ ไม่ ไม่สนใจคนคนนี้เลย ไม่ว่าคนคนนี้จะพยายามแสดงออกอะไร จะสื่ออะไรให้คุณรับรู้ พวกคุณเซนส์แรงทั้งคู่นะคะ คุณมี The Magician ทั้งนั้นมี The High Priestess เนี่ย พวกคุณมีเซนส์ พวกคุณสื่อกันได้ด้วยความรู้สึก ในเวลาที่คุณรู้สึกอยู่ดีๆ นึกถึงคนคนนี้ คนคนนี้ก็กำลังนึกถึงคุณ ไม่บังเอิญ บางทีคนคนนี้ก็ส่งความรู้สึกอะมาให้คุณด้วยซ้ำ ส่งพลังงานมา บางท่านก็ฝันเห็นกันด้วย ยังเห็นกันในความฝัน ทั้งๆที่ไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆมานาน ยาวนานแล้ว พลังงาน ถามว่าคนคนนี้จะทำอะไรไหม ทำไม่ได้ค่ะ ด้วยความที่คุณปิด ปิดกั้นทุกช่องทางเลย แล้ว แล้วคุณก็สัมผัสได้ด้วยว่ายิ่งคุณทำอย่างเงี้ย คนคนนี้ยิ่งทุรนทุราย ก็สมควรนะคะ ถ้าให้พูดตามหน้าไพ่ทำกับคุณไว้เยอะอะฉะนั้นถ้าเกิดคนคนนี้จะได้รับผลจากการกระทำของตัวเองในอดีต มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าไพ่ขึ้นที่คนคนนี้ Wheel of Fortune โชคชะตามันหมุน เคยเป็นคนรับทีนี้ก็มาเป็นคนทุกข์บ้าง จะได้รู้ว่าไอ้การที่ถูกคนอื่น ไอ้การที่ถูกคนที่เรา ไอ้การที่ถูกคนที่ คนที่เราแคร์แล้วเขาไม่ห่วงใยเราอะ คือเป็น feel อย่างนี้ได้นะคะ เวลาที่คนคนนี้เจ็บป่วย คุณจะเป็นคนที่คอยไปดูแล take care กินยาหรือยังห่วงใยใส่ใจซื้อข้าวซื้ออะไรไปให้ดูแล take care ทุกอย่างเท่าที่คุณจะทำให้ได้ แต่ตอนเนี้ยคนคนนี้ป่วยไม่มีคุณดูแล คนอื่นมาดูแลก็ไม่เหมือนคุณ มันไม่เหมือน เพราะคุณเป็นคนที่อยู่ในใจคนคนนี้รักคุณมากนะ ขึ้นหนึ่งถ้วยแล้วสองถ้วย เพิ่งมารักตอนที่ไม่มีคุณ แต่ตอนมีคุณมองข้ามคุณ ไม่เห็นความสำคัญของคุณเลย ไม่แคร์ความรู้สึกคุณเลยทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะเป็นการทำร้ายจิตใจคุณ คนคนนี้ทำหมดเลย ตอนมีคุณคนคนนี้ก็อาจจะเป็นไปไปซ้อนไปไปจีบคนอื่นด้วย ทั้งๆที่มีคุณอะพลังงานเป็นไปได้หมดนะ คนคนนี้ไม่แคร์ใคร แคร์แต่ตัวเอง ณ เวลานี้ไม่แปลกที่คนคนนี้จะโดน เพราะว่าโชคชะตาท่านเป็นคนจัดการเอง คุณไม่ได้ทำอะไรนะคะ สิ่งที่คนคนนี้ต้องรับณเวลานี้คือสิ่งที่เขาหรือเธอทำไว้กับคุณในอดีต มันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ แล้วคุณก็ไม่ได้แช่งด้วย คุณไม่มีไพ่ของการสาปแช่งเลย คุณมีแต่ไพ่การเป็นคนให้อภัยด้วยซ้ำ คุณให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาส บางเคสบางท่านนะคะ บางท่านก็ใจดีก็ยังให้สถานะความเป็นเพื่อนได้ แต่บางท่านก็ไม่ให้เลย ถือว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมโลกพออะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่คุณขึ้น The Hierophant เนี่ย ผู้อ่านมองว่าคุณเป็นคนจิตใจดี คุณโกรธจริง คุณเกลียดแรง แต่คุณก็ไม่ได้อาฆาต คุณถือหลักธรรมะของชาวพุทธเราปกติเนี่ยแหละค่ะ คุณเป็นคนที่อภัยได้ก็อภัย แต่บางคนก็ไม่ควรจะได้รับ คนคนนี้ก็ต้องรับไป ไม่แปลกที่จะอึดอัดทุรนทุราย เพราะความตอนนี้คุณเด็ดขาดของจริง คุณตัดแบบไม่เหลือเยื่อใยเลย ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นจะตายจะทุกข์ทุรนทุรายจะสุขจะทุกข์คุณไม่ได้สนใจ เมื่อก่อนคุณจะเหมือนกับว่าคุณจะรู้ทุกอิริยาบถของคนคนนี้ แต่เดี๋ยวนี้คุณไม่อยากรู้แม้กระทั่งคนคนนี้โพสต์คุณก็ไม่สนใจ เพราะว่าคุณบล็อกไปหมดแล้ว คุณเลือกที่จะไม่ไม่เห็น ตัดไปเลย ไม่ต้องเห็นเลย จบจริงจบสนิทของจริง ซึ่งคุณไม่เคยเป็นแบบนี้ คนคนนี้ก็เลยต้องร้อนรนไงคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ คนเราทำสิ่งใดย่อมได้รับสิ่งนั้นกลับคืน มันเป็นสัจธรรมของชีวิต มันเป็นหลักการง่ายๆ มันเป็นอะไรที่ ใครก็คิดได้ทำอย่างไรได้รับอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการกดติดตามไลค์แชร์ให้กับหมอกาญจน์หรือผู้อ่านไพ่ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับหมอกาญจน์มีแรงใจในการทำคลิปลงช่องต่อไปเรื่อยๆ ขอพระคุ้มครอง ขอบุญรักษา ขอเทวดาปกป้องทุกท่านทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ